นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนักร้อง นักร้องวันนี้ไม่รู้จะร้องอะไรแล้วจะไปร้องเรื่องของการทำงานนะก็มีคนไปร้องแล้วหรือกรณีของการที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคนนั้นคนนี้นะคะบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้ถึงกับหลุดจากเก้าอี้นายก คือพรรคเพื่อไทยเขาไม่มีฝ่ายกฎหมายหรือว่ากูถามมึงหน่อย พรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่มีฝ่ายกฎหมายเลยใช่ไหมพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดง่ายๆว่าโง่เป็นควายใช่ไหมใช่ไหม ถึงขนาดที่บอกว่าเนี่ยตั้งคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งแม้กระทั่งตั้งณัฐวุฒิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องโดนล่าสุดนี้เขาก็ตั้งวิษณุเครืองามกันขึ้นมาอีก ไปดูกันให้ดีๆนะคะ นะคะการที่วันเนี้ยเรามีรัฐบาลแล้วทำงานกันเห็นไหมฮะว่า ทุกคนทำงานกันแบบไหนล่าสุดนะคะหนึ่งหมื่นบาทที่จะแจกกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็ก็จะแจกเนี่ยไปปลายเดือนประมาณสักวันที่ยี่สิบกว่า วันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ฉันจำไม่ผิดนะคะ นี่คือสิ่งที่ฉันเคยพูดไว้แล้วนะคะที่เขาบอกว่าจะไปแจกตอนนู้นตอนนี้ที่สุดเดี๋ยวเขาจะต้องทำให้เร็ว แต่เขาก็ต้องเผื่อไว้เผื่อมันมีอะไรที่ติดขัด นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมตินะคะว่าจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนู่นเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งจะร้องอะไรต่ออะไรเนี่ยวันวันนี้ที่ฉันถามว่าไม่มีเรื่องจะร้องแล้วเหรอมาเรื่องมาร้องเรื่องที่เขาเนี่ยกู้ยืมเงินกันนะในหมู่เครือญาติพี่น้องพ่อแม่เขาจะกู้ยืมเงินกันคือมึงมึงไปหนักอะไรมึงไปหนักอะไรมึงวะ ถามจริงๆนะคะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เรามีญาติพี่น้องสมมติว่าเขามีตังค์แล้วเราอยากจะลงทุนมันเป็นการให้ยืมก็คือมันเป็นอะไรที่แบบญาติพี่น้องช่วยเหลือกัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ นะคะแต่ที่มันไม่ปกติก็คือมึงจะเสือกอะไร วันนี้คำว่าสทรคือเสือกทุกเรื่องเนี่ยดิฉันบอกว่าไม่ใช่มีแต่ทักษิณนะมีหลายคน มึงจะเดือดร้อนอะไรคะไอ้เรื่อง เขาจะให้กันกู้เงินหรือเขาจะอะไรพวกเนี้ยนะคะดิฉันบอกว่าก็ไปขุดก็ไปเอามาจะไปร้องให้ได้ เขายืมกันในหมู่พี่น้องในในกลุ่มของเขาในเครือญาติเขาในครอบครัวของเขาเนี่ย มึงก็ยังจะเอามาร้อง มึงจะร้องทำไมคะ ก็ไว้เขาไปยืมพ่อมึงก่อนค่ะมึงค่อยร้องแล้วมึงค่อยเดือดร้อนเออ มันเป็นปกติไหม แล้วไม่มีหาอะไรจะร้องแล้วเหรอ รวยเกินไปก็ไม่ได้ นะล่าสุดเนี่ยนะมันมีการพูดถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะกำลังจะถูกตรวจสอบทรัพย์ทรัพย์สินก็คือการที่เขาเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินนั่นคือการตรวจสอบทรัพย์สินอยู่แล้ว ของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองควายมึงจะต้องให้ตรวจทรัพย์ตรวจซ้อนตรวจตรวจแบบยิบย่อยอะไรกันขนาดไหน นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือนะคะวันนี้นอกจากจะมีเรื่องของสื่อมีเรื่องของนักร้องแล้วนะคะก็ยังมีกรณีของอีป้าคอนถม ป้าคอนถมเนี่ยนะวันก่อนอ้วกแตกอ้วกแตนไปแล้วใช่ไหมในงานแต่งงานนะของสมาชิกพรรคทั้งก้าวไกลเอ่อทั้งของพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาแต่งงานกันค่ะถ้าเรื่องแค่นี้มึงยังแยกแยะไม่ได้นะมึงอย่ามาเป็น นักการเมืองค่ะ นะคะคือกลับบ้านไปทำหาแล้วก็ไปทำหาไปดูแลผัวมึงเถอะ กรณีของการที่นายกรัฐมนตรีก็คือแพทองธารเขาพูดถึงเรื่อง move on เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าทุกคนต้อง move on เวลาไม่หยุดอยู่กับที่นะอันนี้นายกพูดนะ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆถามว่าเราเนี่ยจะมั่นใจทุกเรื่อง นะคะไว้ ถามว่าเราจะนั่ง นะคะ เราจะอะไรนะ <laughs> ถามว่าเราจะนั่งโฮทุกเรื่อง นะไว้ในใจเราไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ คือ บอกว่าไม่ค่อยได้เกลียดใคร ไม่ค่อยได้ไม่ชอบใคร บางเรื่องที่จัดการได้จัดการเอาดราม่าให้น้อยหน่อยซึ่งเรื่องนี้เขาพูดไว้หลายวันแล้วนะ แต่อีป้าคอนปฐมเนี่ยอีป้าคอนถมเนี่ยเขาคงจะเพิ่งตื่นมาคะเขาบอกว่า ยังหลงทิศหลงทางไม่เลิกนะที่มีปัญหาคือเรื่องตอแหลประชาชนบนเวทีหาเสียงกับหนีสภาไม่มาตอบกระทู้สดไม่ใช่เรื่อง move on ไม่ move on โง่แล้วยังอยากนอนเตียงติดแฮชแท็กค่ะ มันเกี่ยวอะไรการนอนเตียงคะอีป้า แล้วอยากบอกว่าคำว่าตอแหลต้องใช้กับมึงค่ะ นายกรัฐมนตรีเข้าไปตอแหลตอนไหน คือจริงๆเรื่องอย่างนี้ฉันบอกว่าถ้าที่ฉันเป็นนายกฉันฟ้องเลยนะคะ คำว่าตอแหลไม่ได้แปลว่าน่ารักนะคะ แล้วคนที่มาพูดเนี่ยรุ่นแม่เขาเขาในรุ่นลูกมึง อาวุโสก็ต่างกันแล้ว นะแล้วไปบอกว่าเขายังหลงที่หลงทางคำว่า move on ของเขาเขาหมายถึงว่าเวลาที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เขาหรืออะไรเนี่ยเขาไม่อยากไปสนใจ นะขอให้ทุกคนเนี่ยก็คือแบบว่าผ่านผ่านมันไปเถอะตัวเขาเองเขายังผ่านเลย อีนี่เขาไม่ผ่านค่ะ คือวันก่อนเห็นคนเขาแต่งงานกันเนี่ยแม่งก็อ้วกแตกเขาแต่งงานกันนะฮะ แล้วเขาไปเป็นผัวเมียกันเขาจะทงจะท้องเขาจะอ้วกแตกมันก็ควรจะเป็นเรื่องที่ปกติแต่อีนี่เขาไม่ได้ไปอะไรเลยค่ะเขาเสือกไปอ้วกแตกเขาไปอ้วกกรณีที่เขาไปเห็นภาพ นะคะที่คนของเขาเนี่ยนะคะเดินไปไหว้ทักษิณ ที่คนของเขาเนี่ยนะเข้าไปร่วมงานคงจะขัดอกขัดใจนะคะอยู่ดีๆก็เสือกแต่งชุดสีแดงประมาณว่าผิดหวังเอาคนของตัวเองแล้วไปอ้วกแตกอ้วกแตกมึงช่วยบอกด้วยค่ะ นะว่าการที่มึงอ้วกเนี่ย มึงอ้วกคนของมึงหรือมึงอ้วกอะไร แล้วทักษิณแล้วดรทักษิณผิดอะไร มึงอยากจะอ้วกทำไมเขานั่งอยู่ของเขาที่ดีเขานั่งอยู่ของเขาดีๆเขานั่งในที่ของเขาคนของมึงเนี่ยซึ่งเป็นผู้น้อยก็เดินไปทักทายเขาเองแถมยังไปยืนค้ำหัวเขาอีกไอ้ที่อย่างเงี้ยแม่งไม่พูด นะคะเรื่องตอแหลประชาชนบนเวทีหาเสียงมึงก็มีค่ะ แล้วเขาตอแหลอะไรคะ บอกมาหน่อยสิ แล้วก็หนีสภาไม่มาตอบกระทู้สดหนีสภาไปนอนเหรอคะเขาก็ไปทำงานค่ะอีหาน นะนี่คือหนึ่งคนหลังจากวันนั้นอ้วกแตกอ้วกแตนวันนี้อะไรรู้ไหมคะ วันนั้นอ้วกแตกวันนี้สติแตก คือคืออยู่ไม่ได้ นะความอิจฉาความริษยาความแบบพุ่งพล่านอะไรมันแสดงออกมานะคะแปลว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นไปตามที่พูดเลยคือมึงอะสติแตก วันก่อนอ้วกแตกวันนี้สติแตกค่ะดูแลตัวเองดีๆนะคะถ้ามันมีปัญหามากๆถึงกับต้องแอดมิดก็ยอมค่ะ นะคะกินยาไหมหาหมอไหมคะอีป้า รักษาตัวด้วยค่ะ แล้วการเที่ยวด่าคนนั้นคนนี้ตอแหลช่วยหันกลับไปมองตัวเองด้วยค่ะวันนี้พรรคมึงเนี่ยนะจะบอกเลยค่ะว่าตอแหลกว่าตอแหลกว่าโคตรๆเลย ที่ลูกทักษิณบอกให้ move on ไม่มันไม่ต่างจากชนแล้วหนีและแก๊งตกตบทรัพย์เสร็จแล้วหันมาบอกเหยื่อว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วขอให้เลิกแล้วต่อกัน พูดจริงๆนะคะ คือคนคนนี้ ดิฉันบอกว่าโชคดีแล้วค่ะที่พวกนี้มันไม่ได้มาเป็นรัฐบาล โชคดีแล้วค่ะที่พวกมึงเนี่ยนะคะชนะการเลือกตั้งและไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ประเทศไทยโชคดีจริงๆนะคะ ส่วนดิฉันบอกว่าเรื่องของ Entertainment Complex ขอกลับมาตรงนี้ค่ะ ถามว่าดิฉันเห็นด้วยไหมอะไรที่มันถูกกฎหมายเราจะไม่ได้เห็นด้วยเรื่องอะไร ทุกวันนี้นะคะเรื่องอะไรต่ออะไรที่มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือเรื่องสีเทาเราก็เห็นเห็นกันอยู่ค่ะ ถ้าเราจะทำเรื่องที่มันสามารถที่จะเอาขึ้นมาบนดินได้เนี่ยมันควรจะได้รับการยอมรับสิฮะ ถ้ากลัวว่าการมีคาสิโนหรือการทำ Entertainment Complex จะทำให้ประเทศชาติเป็นแหล่งฟอกเงินเป็นหับสำหรับพวกที่จะมาทำธุรกิจสีเทาๆเนี่ย ต้องไม่ลืมนะคะว่าไอ้คนพูดเนี่ยวันเนี้ย นะเรื่องของการทำ Entertainment Complex มันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดในประเทศไทย ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศแรกที่คิดจะทำนะคะมันมีกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ทำไมต้องตะเกียกตะกายที่จะมาฟอกจะมาอะไรกับมึงเฉพาะ ประเทศรอบๆบ้านเนี่ยนะคะประเทศเพื่อนบ้านพวกนี้เขาก็ฟอกกันเพลินแล้ว นะคะ ลองคิดดูนะคะว่าวันนี้ถ้าขัดขวาง Entertainment Complex เนี่ย จำได้ไหมคะกรณีของการที่แบบว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ไม่ให้เอาเบียร์นะคะยี่ห้อหนึ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเข้าตลาดหุ้น แล้วเป็นไงฮะเขาต้องไปจดทะเบียนอยู่ที่ประเทศอื่น แล้วเขาก็เอามาขายที่ประเทศไทยประเทศไทยก็ช่วยกันกิน ขายเหล้าขายเบียร์กันปกติแต่คนที่จะเอาไปเป็นหุ้นหรือจะเอามาอะไรพวกนี้ไม่ยอม นะคะแล้วอย่าลืมนะคะว่าประเทศใกล้ๆเราเนี่ยเขามี entertainment กันมาตั้งนานแล้วมึงอะดักนาน แล้วถ้ามึงกลัวนะคะในเรื่องของทุนสีเทาถามว่าวันเนี้ย นะคะถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันผิดกฎหมายมันคือสีเทา เพราะว่ามันไม่ได้เปิดรับแต่ถ้าเกิดว่ามันทำตรงนี้ขึ้นมานะคะไอ้ทุนสีเทาๆถ้ามันเข้าสู่ระบบ มันอยู่ในความควบคุมดูแลของรัฐนะคะแล้วเม็ดเงินต่างๆนั้นเป็นภาษีเก็บรัฐเก็บภาษีอันนั้น ทุกอย่างที่เสียภาษีมันก็ขาวเองละค่ะหรือมึงจะแอบแอบนะฮะในการที่จะแบบว่ารับสวยรับอะไรกันอยู่อย่างนี้เพลิดเพลินรัฐไม่ได้ได้อะไร แล้วดิฉันกำลังจะสงสัยนะคะขอตั้งข้อสังเกตว่า กรณีที่เราจะมีการลงทุนอะไรใหญ่ๆที่มันจะเกิดเมกะโปรเจกต์ที่มันจะเกิดการสร้างงานที่มันจะเป็นอนาคตที่มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะวันเนี้ยนะคะเอาเฉพาะในอาเซียนเนี่ยเราอาจจะเป็นพวกที่หยุดฉุดไม่อยู่ก็ได้ เราจะไม่ใช่เสือตัวที่ห้าแล้วค่ะอาจจะเป็นตัวที่หนึ่งที่สองก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่โดนพวกมึงเนี่ยนะคะขัดขวางกันอยู่ ยกตัวอย่างของกรณีแลนบริดจ์คัดค้านทำไมคะ กลัวสิงคโปร์เขาจะโกรธกลัวสิงคโปร์เขาจะนู่นจะนี่จะนั่น วันนี้รอบๆบ้านเราหลายประเทศมี Entertainment Complex แล้วคนพวกนี้ออกมาคัดค้านมึงไปรับเงินเข้ามาเหรอฮะทำไมมึงไม่สนับสนุนให้ประเทศไทยทำแล้ววันนี้เหมือนเหมือนประเทศไทยไม่มีกรมตำรวจนะฮะไม่มีเอ่อกระบวนการอะไรต่ออะไรที่จะดูแลเหรอฮะมึงกลัวหาอะไรกันทำไมอะไรที่จะถูกกฎหมายเนี่ยออกมาด่ากันจังเลยส่วนไอ้เรื่องที่มันผิดกฎหมายอยู่เนี่ยนะก็ด่ารัฐบาลว่าไม่ดูแลปล่อยมันนู่นนี่นั่นนี่ไงกำลังจะทำอยู่นี่ไงควาย